วัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมโม่งน้อยนะครับ ปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นะครับ เครื่อง สามพัน จัดทรงหล่อๆสวยๆครับผม หน้าปีสี่จัดล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ ภายในสวยๆครับ เบาะหุ่นยนต์ลายเสือ ด้านหลังนะครับ เบาะหุ่นยนต์ลายเสือสองแถว หลังคาแต่งวีเรียบร้อย มีแอร์เรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยพื้นปูใหม่ ครับรถบางๆ ตรงสวยๆหน้าหลังเดิมครับผมรถหน้าหลังเดิมหมดเลยพยางปูใหม่พื้นปูใหม่ อ่ากระจกบานเรียบสี่บานนะครับ ภายในข้างหน้าสวยๆครับผม ชมหน้าฝากระโปรงครับ หน้าสวยๆครับตะเข็บเดิมอ่าเดิมหมดทุกอย่างนะครับเดิมๆเลยกระโปรงเดิม สี่หกเก้า พร้อมใช้งานครับผมขึ้นใหม่หมดครับผม สีล้อภายใน อ่าชมเครื่องครับ เครื่องนิ่งๆสวยๆ ราคาคันนี้นะครับ ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้รถสวยๆแบบนี้พร้อมใช้ครับผม สนใจติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า สาม แปด หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า สอง นะครับ อ่าไอราดาบ้านรถตู้ยินดีให้บริการนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้ผ่านเซลล์ได้นะครับ หรือมาดูรถได้ที่นนทบุรีแยกพระนั่งเกล้านะครับ อ่า ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม ขอบคุณครับ